โดยมีนายเกรียงไกร เธียรนุกุล ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และดร.พจน์ อร่ามวัฒนานนท์ ประธานกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ร่วมในการแถลงข่าว เศรษฐกิจโลกในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังคงเผชิญความไม่แน่นอนสูง แม้การเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐและประเทศต่างๆ จะมีความคืบหน้า โดยเฉพาะกับจีนและสหราชอาณาจักร แต่ยังไม่น่าที่จะได้ข้อสรุปที่เป็นรูปธรรม ก่อนวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งอาจจะนำไปสู่การเรียกเก็บภาษีในอัตราสูงขึ้น หากไม่ขยายเวลา ขณะที่เศรษฐกิจประเทศหลักที่มีแนวโน้มแผ่วลง นอกจากนี้ความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์ในตะวันออกกลาง อาจมีความรุนแรงขึ้นได้อีก การส่งออกไทยในครึ่งหลังของปีจะหดตัว มูลค่าการส่งออกของไทยช่วง ห้า เดือนแรก ขยายตัว สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year จากการเร่งนำเข้า ก่อนหมดช่วงผ่อนปรนของมาตรการภาษีของสหรัฐ แต่ระยะข้างหน้ามีสัญญาณแผ่วลง และมีความเป็นไปได้ที่มูลค่าการส่งออกในช่วงครึ่งหลังของปี จะหดตัวกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ year on year ทำให้การส่งออกทั้งปี ขยายตัวใกล้เคียง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะกระทบต่อภาคการ